สวัสดีครับ เรามาดูแบบฝึกหัดตราสารทุน SET B ข้อ สี่สิบ กันนะครับ โจทย์ถามว่านายท็อปซื้อหุ้น วาย ดับเบิลยู ซี ตอนต้นเดือนมกราคม สองห้าหกหนึ่ง ราคา สิบห้า บาท ต่อมาเดือนมิถุนายน สองห้าหกหนึ่ง หุ้น วาย ดับเบิลยู ซี จ่ายเงินปันผล หนึ่ง บาท จากนั้นเมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกหนึ่ง นายท็อปได้ขายหุ้นออกไปในราคา ยี่สิบเอ็ด บาท อยากทราบว่านายท็อปได้รับผลตอบแทนรวมจากการลงทุนครั้งนี้เท่าใดนะ โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่าผลตอบแทน เพราะฉะนั้นสูตรเกี่ยวกับผลตอบแทนให้นึกถึงสูตรนี้นะ เอช พี อาร์ เท่ากับปลายลบต้นบวกด้วยปันผล และอย่าลืมหารด้วยต้นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะอ่ะเราลองแทนค่าตามที่โจทย์ให้มานะ เอช พี อาร์ เท่ากับปลายคือ ยี่สิบเอ็ด ลบต้นคือเท่าไหร่ครับ ต้นคือ สิบห้า บวกกับปันผลโจทย์บอกมาอยู่ที่ หนึ่ง และอย่าลืมนะหารด้วยต้นด้วยก็คือหารด้วย สิบห้า เพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารกันออกมาแล้ว เอช พี อาร์ ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกหกหก แต่ช้อยให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องทำจำนวนตัวเลขนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน โดยเอาไปคูณ หนึ่งร้อย เราเลยเอา ศูนย์จุดศูนย์สี่หกหกหก คูณกับ หนึ่งร้อย ได้ออกมาเป็นอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหกหกหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อปัดเศษส่วนแล้วนะครับ ช้อยที่ใกล้เคียงก็คือช้อยข้อ สาม สี่สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหมว่าไม่ยากเลย เราไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ